คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับแอสซันสลอเดอะไม่เช่นเคยนะฮะ เอาเข้าผมวันนี้ผมเนี่ยจะมาแนะนำนะครับ จุดดีและจุดเด่นของเกมกิเลนนั่นเองนะครับผมหรือว่าเป็นเกมที่แบบแนว scatter นะ มา ก็ไอกิเลนนะครับผมเป็นเกมที่ออกมาสักพักแล้วนะ ถือว่าเป็นเกมที่คล้ายๆกับเกมสาวทำนะ แต่ว่าไม่ใช่นะครับผมเป็นเกมที่มาหลังนะ อ่า เรามาดูจุดเด่นของกิเลนกันก่อนนะครับผม scatter นี่นะฮะจุดเด่นของมันนะครับผมผมจะซื้อให้ดูแล้วกันนะ ในการซื้อ scatter ของกิเลนเนี่ยมันจะสุ่มมาสี่อันนะฮะ มันจะมีคูณนะครับผมกับจำนวนครั้งนะครับผมหรือว่าจำนวน free spin นั่นเองนะฮะ กิเลนเนี่ย ข้อดีเนี่ยเวลามันคูณนะครับผม ใน scatter นะ มันจะคูณเยอะกว่านะครับผมหมายถึงว่ามันจะเลื่อนขั้นนะครับผมเป็นหนึ่ง สามอะไรเงี้ย อ่าโอ้โหเต็มแผงนะดูปุ๊บเข้ามา อ่าเอาง่ายๆนะครับผมก็คือเมื่อกี้เพื่อนๆเนี่ยเห็นเลขสองไหมครับผม เลขสองเนี่ยก็คือการบวกจำนวนในการคูณต่อหนึ่งครั้งนะครับผม เริ่มแรกเนี่ยยังไงก็เป็นคูณหนึ่งใช่ไหมครับผมสมมติเพื่อนๆได้คูณสองเนี่ยเมื่อกี้ผมได้เป็นเลขสองใช่ไหม มันก็จะบวกทดปีกครับผมแบบหนึ่งบวกสองเป็นสามครับผมเห็นไหม สามบวกสองเป็นห้าอ่าห้าบวกสองเป็นเจ็ดครับผมเจ็ดบวกสองเป็นเก้าเนี่ยครับคือข้อดีของกิเลนนะ แล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยยิ่งได้จำนวนในการบวกคูณเยอะเนี่ย ก็จะทำให้ combo เนี่ยมันติดเนี่ยมันได้จำนวนเงินที่เยอะขึ้นนะครับผมอ่า แล้วก็การคูณเยอะนะเพื่อนๆก็คิดดูว่ายิ่งคูณเยอะมันก็ยิ่งได้ตังค์เยอะอยู่แล้วใช่ปะล่ะ big win มาเท่าไหร่ครับผม อันนี้คูณสิบเจ็ดไปแล้วนะพันเจ็ดครับผม เออผมก็ลืมดูงบเลยว่าผมมาเท่าไหร่นะใช่ไหม แต่จำได้ว่าซื้อ free spin อ่ะเออ แล้วก็เนี่ยฮะ คือการคูณเนี่ย มันดีตรงนี้แหละฮะในกิเลนนะ แต่ถ้าเป็นสาวทำเนี่ย จำนวนคูณคูณเนี่ยมันจะเป็นหนึ่ง สอง สามใช่ไหม แล้วก็เน้น combo เน้นตัวอักษรอะไรอย่างงี้นะครับผมแต่กิเลนเนี่ยเข้า free spin เนี่ย มัน มันคูณดีกว่าเอาจริงเออ เนี่ยดูดิคูณยี่สิบเอ็ดครับผม นี่แหละฮะข้อดีของการเข้า free spin ของเกมกิเลนนะครับผม อ่า โอ้โหบวกมาเท่าไหร่ครับผม บวกมาน่าจะ สองพัน กว่า สองพันแปดร้อย นะว่าแล้วก็ถือว่าโอเคนะ เราใส่ไม้น้อยอยู่นะครับผมเราซื้อ scatter ไปเท่าไหร่วะน่าจะพันห้านะเนี่ยเราใส่ไม้ยี่สิบได้มา สองพัน กว่า ผมจำได้ว่าผมน่าซื้อประมาณพันห้านะ มา เพิ่มไม้ดีกว่าครับผม เนี่ยฮะ การซื้อ scatter เนี่ยมันก็ยิ่งเราเพิ่มไม้นะมันก็ยิ่งเพิ่มราคาไปเรื่อยนะครับผมมา เราลองซื้อมาหกสิบดูฮะ สี่พันห้าร้อย นะ อ่า อันนี้คืออะไรนะ โบะโบะโบะ อ่าอันนี้คือ การคูณเนี่ยจะบวกสามนะครับผม ก็ไอ้ข้างนอกเกม free spin เนี่ยของกิเลนน่ะจะไม่มีการคูณนะฮะ ผมเนี่ยชอบซื้อ free spin มากกว่านะครับผมเพราะว่า ยังไงมันมีคูณอ่ะเพื่อนๆมันก็สามารถที่จะ ได้กำไรเยอะกว่าอยู่แล้วนะข้อดีของเกมมันเนี่ยก็คือการเข้า free spin เลยนะ แต่เราถ้าเอา combo แต่งนอกก็ได้แหละแต่ว่ามันก็นานๆครั้งนะสู้ free spin ไม่ได้นะครับผม เพราะว่าเกมที่มี free spin เนี่ยมันทำมาเพื่อการเข้า free spin แล้วเอากำไรอยู่แล้วนะครับผมไม่ใช่ว่าทำมาเฉยๆนะ เนี่ยนะครับผมแล้วกิเลนเนี่ยมันสามารถบวกเพิ่ม free spin ได้นะเห็นไหม บวกมาหนึ่งครั้งครับผมเป็นหกครั้งอ่า โอ้โหดูสิแป๊บเดียวคูณเจ็ดไปแล้วฮะนี่เห็นไหมครับผม เมื่อกี้เราเลขเลขสามมา เลขสามก็คือการบวกจำนวนคูณต่อครั้งนะครับ อือหือแต่ว่ามันต้องมี combo ติดนะมันถึงจะคูณไปต่อนะครับผมอ่ะอย่างเงี้ย คูณไปต่อฮะเป็นคูณสิบ นี่ไง อ่า combo ติดอีกคูณสิบสามฮะ นี่แหละครับผมข้อดีของมันนะ ถ้ามันเต็มแผงเนี่ย combo เข้าดีเนี่ยมันยิ่งคูณเพิ่ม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 ไปเรื่อยๆเนี่ยยังไงก็กำไรครับผม แต่รู้สึกว่าอันนี้เหมือนจะขาดทุนนะ แต่ต้องมารอดูฮะ โอ้โหยับครับผมรอบนี้นะโอ้โหยื้อชีวิตอีกหนึ่งครั้งครับผม ไอ้เหี้ยเจจะเต็มแผงอยู่แล้วนะ อ่ามีสิทธิ์ลุ้นติด combo นะ โอ้โหจบกันครับผม big win พันเจ็ด โอ้โห ขาดทุนนะ นี่แหละฮะ มันก็ free spin เนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียในการซื้อนะครับผมข้อดีเนี่ยถ้ามันพุ่งไปแล้วเนี่ยมันก็พุ่งไปเลยนะฮะแต่ถ้ามันไม่ได้เนี่ยมันก็จะ ขาดทุนนิดหน่อยนะ มานี่เห็นไหมครับผม นี่คือหมุนธรรมดาของกิเลนนะฮะ มันจะไม่มีการคูณนะครับผมข้างนอกเนี่ย ต้องเน้น combo อย่างเดียวนะไม่รู้ว่าติดหรือเปล่า แต่ว่าเกมมันเน้นเข้า scatter ครับผมถ้าเข้า scatter ยังไงก็ได้กำไรนะ ถ้าเราหมุนอย่างเงี้ย โอ้โหหมุนมาไอสัตว์ combo ไม่ติดเลยนะ นี่นะฮะข้อเสียของมันนะครับผมมันก็คือเนี่ย ถ้าไม่เข้า free spin เนี่ย มัน เหมือนโอกาสติด combo ก็ยากเหมือนกันนะข้างนอกเนี่ยครับผม แต่พอเข้า free spin เนี่ย มันก็ดีนะครับผมที่มีการคูณเข้ามาช่วยนะเออ สรุปเนี่ยนะครับผมกิเลนเนี่ยไม่มีคูณนะครับผมนอก free spin นะ แต่ combo เนี่ยอาจจะเข้าง่ายนะครับผมในบางเวลาหรือว่าบางไม้ที่เราไล่หน้าไปนะครับผม แต่พอว่าเข้า free spin แล้วเนี่ย คูณเนี่ยจะดีกว่าเกมสาวถ้ำนะครับผมได้คูณลุ้นยาวๆแน่นอนนะเพราะว่าถ้ามันติด combo เนี่ยคูณเนี่ยมันบวกไปทีละหนึ่งทีละสองทีละสามเนี่ยตามจำนวนที่เพื่อนๆเนี่ยสุ่มได้นะครับผม ยังไงก็คุ้มครับผม คือเกมเนี่ยมันทำมาเพื่อเข้า free spin ใช่ไหมแล้วพอการเข้า free spin เนี่ย ยังไงมันก็ต้องได้กำไรมากกว่าอยู่ข้างนอกอยู่แล้วครับผมอ่า เนี่ยผมกด auto สามสิบครั้งเมื่อกี้ คือ combo ไม่ติดกันสักครั้งเลยนะ จะมีแค่สองทีแค่นั้นแหละที่เยอะสุดนะที่ผมเห็นนะครับผม แต่ผมก็ไม่ ว่ามันไม่ดีนะเอาจริงกิเลนเนี่ย คือถ้ามัน combo ติดเต็มแผงเนี่ยมันได้เยอะเหมือนกันนะครับผมไม่ใช่แบบเล่นๆนะ อ่า คือเป็นเกมแบบ อันนี้เป็นเกมแบบผมจะเรียกเป็นเกมแบบคล้ายๆแนวสาวถ้ำแล้วกันนะ คือเกมที่มีหกช่องแบบเนี้ย มันจะมีเกมสาวถ้ำ แล้วก็ อ่ะกิเลนแล้วก็ไดโนเสาร์ อ่าป่าส้มเนี่ยบอกผมว่า ถ้ากิเลนกับสาวถ้ำรวมกันเนี่ยกลายเป็นไดโนเสาร์นะฮะเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะว่า มันเป็นยังไงนะเออกิเลนกับสาวถ้ำอะไรเงี้ยสาวถ้ำอ่ะมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับผมในคลิปหน้าๆนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย ผมว่าคนเนี่ยน่าจะเล่นเกมกิเลนมากกว่าสาวถ้ำปะ หรือว่าสาวถ้ำเนี่ยเออมันก็วัดไม่ได้นะจริงๆมันก็พอๆกันนะครับผม แต่สาวถ้ำเนี่ยมีคูณนะครับผม มันก็ แตกต่างกันนะจากที่เล่นมาเนี่ยมันก็ไม่ต่างต่างกันขนาดนั้นหรอกแต่ว่า กิเลน combo มันเข้าง่ายกว่านิดหน่อยนะ สาวถ้ำเนี่ย ยากอยู่นะฮะ มาแอดจะใส่มาอยากให้ดูนะครับผม ให้ดูว่าถ้า combo มันเข้าเนี่ยมันได้เยอะหรือเปล่านะ เพราะว่าไม่มีคูณนะครับผมถ้ามันเข้าเนี่ยเออ วัดใจกันไปเลยครับผม สิบมาเปล่า โอ้โห งบหมดตูดหรือเปล่าเนี่ยจะหมดตูดแล้วฮะผมเหลือ สองพัน กว่าบาทนะ อ่าติดวายมา สวย เกมพวก combo นะครับผมบอกเลยนะ ยิ่งถ้าติด วาย นะครับผมยิ่งได้เยอะนะครับผม เพราะว่า วาย เนี่ยเหมือนกับเป็นตัวคูณนั่นเองนะฮะ อ่า big win มาเท่าไหร่ฮะเฮ้ยได้อยู่นะ กู้ชีวิตนะผม แปดพันห้าร้อย ผม ไม้สี่ร้อยนะ เหมือน combo หน้าสวยอยู่นะครับผม เพื่อนๆเนี่ยชอบเกมไหนเนาะระหว่างสาวถ้ำกับกิเลนนะ ก็สามารถ combo เอ้ยคอมเมนต์ไอสัตว์ combo แล้วล่ะ คอมเมนต์บอกได้นะครับผมอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนนะ ก็นั่นแหละฮะถ้าใครที่ฟังมาแต่ต้นเนี่ยน่าจะเข้าใจแล้วนะครับผมว่าข้อดีข้อเสียของเกมกิเลนเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ แต่มันก็ไม่ได้เสียหมดทุกอย่างนะครับผมเกมมันทำมา balance อยู่แล้วนะเออ แค่ว่าเราชอบเกมแนวไหนแค่นั้นเองนะครับผม มา ผมจะลองเล่นดูสักหน่อยนะครับผมว่าผมเนี่ยจะปั้นได้ไปถึงแค่ไหนนะฮะ ไปสิบหกครั้งครับผม คือเกมกิเลนเนี่ยตัวอักษรเนี่ยบอกเลยนะ ว่าไม่เท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าเป็นสัญลักษณ์เนี่ย ผมว่าน่าจะได้เยอะนะถ้า combo ติดเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยไอตัวเนี่ยแล้วก็ติดวายนะผมไอถุงเงินอะไรเงี้ยตัวกบเนี่ยโอ้โห ผักกาดนี่ไม่เท่าไหร่ เจมา แต่ส่วนมากนะฮะข้างนอกของกิเลนเนี่ย มันจะติดตัวหนังสือมากกว่าพวกสัญลักษณ์นะ สัญลักษณ์เนี่ยคือบางบางทีเข้านะครับผม scatter อือหือ ติดวายวะ มีสิทธิ์ลุ้นนะครับผม โอ้โห ได้อยู่เว้ย โบมาเพื่อน scat โอ้โหอ่ะได้อยู่ครับผมได้ลุ้นนะ เออนี่ก็มันก็มันอยู่นะครับผมเวลาลุ้น scatter นะครับผม โอ้โหเนี่ย ถ้า combo แล้วมีช่องเหลือนะครับผม เนี่ย scatter มันจะได้ลุ้นต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ถือว่าดีเอ้ามาจริงครับผม มาครับ scatter สี่ตัวครับผม สี่ตัวหนอๆนะโอ้โหเล่นตั้งนานเพิ่งได้นะฮะ อ่ะ free spin เก้าสิบครั้งครับผม บวกจำนวนคูณสองนะคอยดูนะ ปึ๊บ ไป เป็นสามฮะ ไปต่อผมน่าจะได้อยู่นะฮะเพราะว่าไม้สี่ร้อยฮะน่าจะได้กำไรเยอะอยู่นะครับผมในการเข้า scatter รอบนี้นะเพราะเราไม่ได้ซื้อนะครับมันเข้าเองของมันนะ ก็ได้จบ scatter รอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ย ก็จะปิดคลิปแล้วนะฮะเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเข้าใจแล้วนะครับว่ากิเลนเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงนะ ในการที่ผมมาเล่นให้ดูนะครับผม คือผมก็ไม่เชิงเล่นเท่าไหร่นะครับผมผมก็เล่นด้วยและอธิบายด้วยนะ ก็ถ้าติดติดขัดเนี่ยผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ย ก็แบบว่าเออ มาแบบคือเกมกิเลนนี่ผมก็ไม่ได้เล่นประจำนะแต่ว่าผมเนี่ยก็ทำดีที่สุดครับผมอืมเต็มแผงครับเห็นไหม เต็มแผงขนาดนี้ติดวายมาโอ้โหบวกมา สี่พัน กว่าบาทนะครับผม เห็นยังครับความแตกต่างในการเข้า scatter กับแตกข้างนอกนะเออ แบบว่าเล่นแบบไม่มี scatter นะครับผม นี่แหละฮะ โคตรจะแบบแตกต่างนะเอาจริง ดูดิ ไปฮะ โอ้ combo มาวะ ต่อป่ะโอเคสวยครับผม นี่นะฮะการที่มันติด combo เนี่ย จำนวนครั้ง free spin เนี่ยมันจะไม่นับนะฮะแต่ว่าจำนวนคูณยังได้นะครับผมโคตรจะดีนะเฮ้ย ไอเชี่ยไปวินมารอบนี้อย่างเดือดครับผม ไอ้แย่งเงินผมถึงสี่หมื่นแต่เมื่อไหร่เนี่ยผมงบมาเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้นะ แต่ก็เออนั่นแหละฮะตอนนี้กูน่าจะได้กำไรแล้วฮะ โมแต่มาแบบพูดรีวิวเกมไง ไป กันต่อดีกว่าเหลือสองครั้งสุดท้ายฮะ อือหือ combo ยังได้อยู่วะ เฮ้ยผมอ๋อคูณยี่สิบเอ็ดครับผม บวกมาอีกหมื่นหนึ่งเพื่อนๆ โอ้โห อีกครั้งหนึ่งฮะ ขอแค่ combo ติด โอ้ จบแล้วครับผม บวกมาสี่หมื่นกว่านะครับผมในการเข้า scatter ครั้งนี้นะ เอ้ยสี่หมื่นห้าเออ เอาละเป็นไงบ้างครับผมกับการอธิบายของเกมกิเลนของผมนะครับผม ถ้าใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ใครที่อยากให้ผมทำอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม เอาละฮะวันนี้แอสซันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับผม แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับผม ช่วยดูคลิปเยอะนะครับผม บายจ้าทุกคน จุ๊บๆ